ได้รับการยืนยันเป็นที่แน่นอนแล้วว่า My Demon จะออนแอร์ตอนแรกในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 โดยจะออกอากาศทุกวันศุกร์และวันเสาร์ทางช่อง SBS My Demon ซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีคอมเมดี้เรื่องราวเกี่ยวกับโดโดฮีทายาทตระกูลแชโบที่มีนิสัยร้ายกาจราวกับปีศาจขยันสร้างศัตรูไว้รอบตัวและจองกูวอนปีศาจที่สูญเสียพลังไปทั้งคู่ต้องเข้าสู่การแต่งงานตามสัญญา คิมยูจองรับบทเป็นโดโดฮีทายาทของมีแลกรุ๊ปที่ไม่ไว้ใจใครและตกหลุมรักปีศาจในฐานะคนนอกของมีแลกรุ๊ปโดโดฮีได้เรียนรู้การใช้ชีวิตบนโลกด้วยตัวเองตั้งแต่ยังเด็กทำให้เธอกลายเป็นคนเย็นชาและไม่ศรัทธาในความรักเธอทำสัญญากับปีศาจจองกูวอนจนได้พบกับเรื่องราวที่เกินกว่าจะจินตนาการ ในวงล้อมของศัตรูรอบตัวเธอผู้ชมจึงสนใจใคร่รู้ว่าปีศาจที่มาปรากฏตัวต่อหน้าเธอเขาจะเป็นผู้ช่วยเหลือให้เธอรอดพ้นจากเรื่องร้ายๆหรือไม่คำว่ากูวอนที่หมายถึงผู้ช่วยให้รอดพ้นในภาษาเกาหลีหรือจะเป็นผู้ทำลายชีวิตเธอ นักแสดงหญิงเล่าว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มีตัวละครและเรื่องราวที่มีเสน่ห์ดึงดูดทำให้ฉันสนใจค่ะ เธอกล่าวเสริมว่าฉันกำลังถ่ายทำอย่างสนุกสนานพร้อมกับความตื่นเต้นที่ทำให้หัวใจเต้นรัวเพราะฉันคิดว่าฉันจะสามารถแสดงด้านใหม่ๆของฉันที่ไม่เคยแสดงจนถึงตอนนี้โปรดใช้เวลาช่วงส่งท้ายปี 2023 ไปกับการดู My Demon นะคะ ซงคังกลายร่างเป็นปีศาจจองกูวอนที่สุดแสน perfect และมีเสน่ห์ทำลายล้างสูงกูวอนใช้ชีวิตชั่วนิรันดร์โดยทำข้อตกลงที่อันตรายแต่แสนหวานกับมนุษย์ที่ชีวิตปัจจุบันเหมือนตกนรกโดยยึดวิญญาณไว้เป็นหลักประกันกูวอนใช้ชีวิตปีศาจมาเป็นเวลาถึง200 ปีโดยไม่เคยให้ความสำคัญต่อมนุษย์แต่แล้วเขาต้องสูญเสียพลังไปเมื่อเข้าไปพัวพันกับหญิงสาวแปลกหน้าชื่อโดโดฮี เพื่อไม่ให้ตัวตนต้องหายไปกูวอนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปกป้องผู้หญิงร้ายๆที่ปล้นพลังความสามารถของเขาไป เกี่ยวกับบทบาทใหม่ที่ comeback ในมาดปีศาจผู้น่าหลงใหลกระตุ้นความคาดหวังในหมู่คนดูตาดำๆซงคังเล่าว่าผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานในเรื่อง My Demon นี้ครับโปรดรอติดตามชมพวกเราทุกคนกำลังทุ่มเททำงานกันอย่างหนักเพื่อถ่ายทำและแสดงในโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมนี้ครับ สำหรับตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม My Demon ได้เผยภาพแรกของความโรแมนติกที่ทำให้คนดูหัวใจเต้นรัวเพราะเคมีระหว่างคิมยูจองและซงคังในทีเซอร์นั้นมันช่างดีงามเหลือเกิน จองกูวอนซึ่งแต่งกายด้วยชุดสีดำทั้งหมดถือร่มให้โดโดฮีซึ่งจ้องมองกลับมาที่เขาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยแม้ว่าสายฝนจะเทกระหน่ำจนแผ่นหลังในชุดสูทของเขาเปียกโชกจองกูวอนก็ปกป้องโดโดฮีจากสายฝนที่ตกลงมา ติดตามรับชมซีรีส์โปรแกรมวันศุกร์และวันเสาร์เรื่องใหม่ My Demon ได้ทางช่อง SBS โดยจะออกอากาศตอนแรกในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาเกาหลี